ครับสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนผู้บริหารคณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง ที่รักและเคารพทุกท่านครับ ครับพุธเช้าวันนี้นะครับเป็นอีกพุธหนึ่งที่เรามาพบกันในห้วงเวลา ของเดือนสิงหาคมนะครับซึ่งก็จะเป็นวันที่ใกล้กับวันแม่แห่งชาติก็ ซึ่ง หลายทนหลายท่านนะครับก็ได้มีการเตรียมงานที่จะจัดงานวันแม่ รวมไปถึงในการที่จะ หากิจกรรมเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการจิตอาสาต่างๆของทุกโรงเรียน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับได้ให้ความสำคัญกับงานวันดังกล่าว เพราะผมคิดว่าทุกคนนะครับที่เราเกิดมาเนี่ยก็ต้องมีแม่ แล้ววันแม่เป็นวันที่ลูกจะต้องได้แสดงออกต่อ ผู้มีพระคุณนะครับรวมไปถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เราจะต้องเทิดทูนแล้วก็ ยกให้เหนือก้าวเหนือกระหม่อมซึ่งเป็นพระคุณของแผ่นดินไทยที่เราได้มี พระมหากษัตริย์ซึ่ง ได้ปกครองบ้านเมืองเรามาอย่างยาวนานก็ขอให้ทุกท่านได้จัดกิจกรรมนะครับให้กับนักเรียนของพวกเราในเชิงพื้นที่และร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในโอกาสต่อไป ครับวันนี้มีประเด็นที่อยากจะมานำเสนอสัก สี่ห้า เรื่องด้วยกัน ก็คือวันนี้นะครับหลังจากรายการพุธเช้าข่าวสพฐ ผมก็จะได้เชิญท่านผู้บริหารระดับเขตพื้นที่ นะครับร่วมประชุมเพื่อซักซ้อมความเข้าใจในการดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องการบริหารงานบุคคล ของเขตพื้นที่และก็โรงเรียนนะครับในหลายๆประเด็นด้วยกัน จากการที่เราได้มีการรับสมัครนะครับ คัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุเป็นข้าราชการครูตามวสิบหก แล้วก็ได้สิ้นสุด การรับสมัครไปแล้วแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบไปแล้ว ซึ่งจากการสำรวจในคราวนี้ก็พบว่ามีผู้สมัคร สองหมื่นหกพัน ซึ่ง สองหมื่นหกพัน เนี่ย มีหลายคนอาจจะไปสมัครซ้ำกันหลายที่นะครับแต่นี่เราเราคิดในภาพรวมทั้งหมด และในขณะเดียวกันนะครับเรามีตำแหน่งว่างนะครับที่จะรองรับ ข้าราชการครูคราวนี้คิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สมัครนะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสอันดี ที่พวกท่านทั้งหลายนะครับที่ได้รับโอกาส ก็อยากจะฝากถึงน้องๆว่า รับราชการมาแล้ว สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีแล้วก็ไม่ได้เป็นครู ก็เรียนด้วยความเคารพว่าเราเกณฑ์ครั้งนี้นะครับเรามีเกณฑ์ที่วัดอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็นองค์ความรู้ ท่านก็ต้องค้นคว้าหาความรู้ เพราะถ้าเราไม่มีความรู้เป็นพื้นฐานเนี่ย เราจะไปประกอบอาชีพครูที่ดีนั้นก็เป็นไปได้ยาก ส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นผลงานนะครับ ดังนั้นถ้าจากดูสถิติคราวนี้นะครับ เราก็จะเห็นอย่างชัดเจนว่าโอกาสที่ท่าน แต่ที่ผ่านมาเนี่ยที่เราให้โอกาสไปแล้ว แต่ที่ไม่ได้ส่วนใหญ่เนี่ยสอบไม่ผ่านเกณฑ์ คือแข่งกับตัวเองไม่ได้ ก็ขอว่าโอกาสวันนี้นะครับ เป็นโอกาสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ให้ท่านได้ใช้ความพยายาม ไม่มีความสำเร็จใดที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยความขยัน ความหมั่นเพียรความอดทนนะครับ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ แล้วต้องรู้ว่าจุดอ่อนของตนเองคือเรื่องอะไร ก็ต้องไปซ่อมไปเสริมไปเติมในส่วนที่ตนเองอ่อน ไม่ใช่ไปบอกว่าที่ไม่ได้เพราะจุดอ่อนตรงนี้ให้ไปยกเลิกเกณฑ์นี้ อันนั้นคือว่าเราไปเอาเกณฑ์มาปรับใส่ตัวเรา มันคงเป็นไปไม่ได้ ตัวเราเองต้องปรับตัวเราให้เข้ากับเกณฑ์นะครับ เพราะเกณฑ์นั้นคือการวัดมาตรฐาน การคัดคนมาเป็นครู อันนี้ก็ขอเรียนชี้แจงทำความเข้าใจกับท่านทั้งหลายนะครับ นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือ ในห่วงนี้นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทางภาคใต้ที่มูโนะนะครับ ซึ่ง โรงงานระเบิด ก็ส่งผลกระทบต่อ นักเรียนต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง ได้รับความเสียหายอย่างมาก ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่ง เช่นเดียวกันว่าภัยนี่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดหมาย และเราไม่ได้ออกแบบป้องกันไว้แต่ต้นเนี่ยเวลาเกิดขึ้นก็จะได้ส่งผลกระทบอย่างมากมาย ซึ่งทางสพฐ.ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายๆฝ่ายหลายๆท่านที่ได้กรุณาได้มีส่วนร่วมในการที่จะ สมทบในการช่วยเหลือ น้องๆนักเรียนและคุณครู ซึ่งขณะนี้สพฐ.เองก็ได้จัดสรรงบประมาณนะครับ ลงไปซ่อมแซมปรับปรุงอาคารของโรงเรียน เพื่อให้มี อาคารพร้อมใช้ต่อการรองรับการจัดการเรียนการสอน ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เรื่องความไม่ปลอดภัย ประกอบกับที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังมีโรงเรียนเราได้รับผลกระทบจากสองส่วนก็คือเรื่องของพายุ นะครับ ลมฟ้าอากาศ ซึ่งได้เกิดลมนะครับทำให้อาคารเรียนได้รับความเสียหาย รวมไปถึง มีไฟไหม้ อาคารเรียนของพวกเราอยู่เนืองๆ ซึ่งผมได้ย้ำเตือนกับท่านทั้งหลายว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถป้องกันได้ แต่ท่านจะต้องให้ ไฟฟ้าหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้มาตรวจสอบของท่านว่า ระบบไฟฟ้าอยู่ในโรงเรียนของท่านเนี่ยที่มีอยู่มันใช้การได้ดีหรือไม่มีส่วนต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับแล้วส่วนใหญ่ก็จะชอบที่จะเกิดขึ้นในห่วงเวลาวันหยุด ราชการ ซึ่งก็ขอเน้นย้ำว่าท่านจะต้องมีการตรวจสอบตรวจตราป้องกัน มากกว่าการแก้ไขจึงจะทำให้ระบบ นะครับการป้องกันภัยของเรานั้นประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ทุกยันเน้นย้ำกับผอ.โรงเรียนกับคุณครูรวมไปถึงนักเรียนของพวกเราทุกคนต้อง รับผิดชอบร่วมกันนะครับในการที่จะ เสริมสร้างวินัย ความรับผิดชอบและความรอบคอบนะครับในการที่จะป้องกันปัญหาร่วมกันก็ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งวันนี้วันพุธที่เราได้ตกลงว่าจะมีกคศ ที่จะมาให้ความรู้หรือ มาอธิบายความในหลายๆเรื่องที่พวกเราเองยังไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ถูกต้อง นะครับ พุธเช้าวันนี้เข้าใจว่าจะมาเล่ามาพูดคุยเรื่องวิทยาฐานะ เกณฑ์ พี เอ ให้กับคุณครูพวกเราในส่วนที่ เราเองนั้นยังไม่เคลียร์ซึ่งวันนี้ก็มีทั้งคนผ่านและคนไม่ผ่าน นะครับ คนไม่ผ่านก็จะมีความไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ผ่านแต่คนผ่านเนี่ยก็จะบอกว่าขอบคุณดีใจ นะครับแต่วันนี้เราอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้กันว่าคนที่ผ่านทำไมถึงผ่าน คนไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะอะไร นะครับเพื่อเราจะได้มีการปรับปรุงคนที่ผ่านก็จะขอให้ท่านทั้งหลายได้แนะนำช่วยเหลือเพื่อนนะที่ทำไม่ผ่านด้วยกันเพราะผมมีความเข้าใจว่า คนไม่ผ่านอาจจะไม่ใช่เพราะไม่มีผลงานแต่อาจจะเป็นเพราะวิธีการในการนำเสนอไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศเขากำหนด นะครับ เพราะผลงานอาจจะมีเหมือนกันแต่วิธีการเสนอผลงานอาจจะไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ แค่เราปรับวิธีการเราก็สามารถที่จะเสนอผลงานได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางกคศแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องเพื่อนครูได้ติดตามซึ่งจะเป็นรายการต่อยอดจากผมไปจนถึงเวลาประมาณ เก้าจุดสามศูนย์ น.ประมาณนั้น เรื่องสุดท้ายนะครับในวันนี้ก็คือ เรื่องที่อยากจะนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการรับสมัครนักเรียนในกลุ่มที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ หรือเราเรียกว่าโรงเรียนจุฬาภรณ์ ก็เป็นห่วงเวลาที่โรงเรียนเหล่านี้จำเป็นจะต้องสมัครนักเรียนก่อนคนอื่นเพราะเราต้องการ ค้นหานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทย์ได้มีโอกาสได้เลือกที่เรียนซึ่ง ขณะนี้เรามีโรงเรียนอยู่ทั้งหมด สิบแปด แห่งกระจายอยู่ในทุกพื้นที่ เพราะฉะนั้นท่านอยู่ในพื้นที่ใดใกล้ที่ไหนก็อยากให้เรียนที่นั่นนะครับเพราะ การเดินทางระหว่างผู้ปกครองไปพบนักเรียนหรือนักเรียนกลับบ้านไปยังผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีความคล่องตัวและก็เป็นการกระจายตัวไม่กระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับก็ขอ เชิญชวนประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนักเรียนรวมไปถึงตัวนักเรียนด้วยนะครับ ในในพุธนี้ก็คงจะมีประเด็นในส่วนที่จะนำเรียนชี้แจงทำความเข้าใจและพบปะท่านคุณครูผู้ปกครองและนักเรียนของพวกเราไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ